เชฟบะ หี 28 แตก 25 หน้าผากโหนกโนน หีตวนหีตวนคนคงรู้ดี รักน้องจริง อย่าทิ้งน้องนะ จับขางะ ชอบไหมคุณพี่ เห็นบักเบอร์ เออ เซ็กซี่ หน้าถูหน้าตี หน้าถูหน้าตี จีกอง เชฟบะ บะ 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 บะ
มันผิดคน
ไปก่อน
เอา
บ่แม่นครูเพิ่น
โอ้ย
เอาไปใช้ระบาด
เสียหน้าเสียตา โอ้ย ตาย ตาย
ก็เลยบ่แล้วจ้อย เป็นหมอลำสนอกพี่น้อง เอามื้อนี้สิมาลำสู่พี่น้องฟัง นางเอกหมอลำ ขอเสียงปรบมือสวดๆ นะคะ โอ้ย กองเชียร์หลาย สวัสดีถ้วนหน้ามวลมิตรชาวอีสาน ผู้ต้องการฟังเสียงเรื่องลำในคืนนี้ หมอลำดีมาถึงแล้ว มาเอาแนวไปไว้
แสะ
มาเอาแนวไปบ้าน มาเอาแนวขี้
แสะ แสะ แสะ
ไปไว้
ผู้ใดมาสวดล้อลำ ลำก่อนกูซะบัดนี้
แม่นหยัง
มึงเป็นผู้ใดนี่
อ้าว หมอลำนี่แล้ว ตุ้ยเคสเพิ่นจ้างมาลำ
อีใดนี่
เอาอีบิกกี้ ศรีนานวล
วานโบดำ
บ่
นี่บ่รู้จักตินี่
เอาหมอลำจะอีหยังนี่
บิวพรประภาได้นี่
อุ้ยตาย บิวจะไหนมาใส่ชุดคือพระคักแท้
มาแต่ซาดเหล้าพุ่นเด้อ
บ่
เอ้า
เป็นหมอลำเขาจ้างข่อยมาลำ
เขาจ้างกูคือกัน
จ้างกูคือกันนี่
เอา แสดงว่าจ้างสองคณะบ่ปรึกษากันติ
เขาจ้างกูแล้วกูก็สิลำ
เอาไปทั่วแท้
สวัส
ดีพี่น้อง พ่อและแม่ทั้งหลาย ทั้งคุณตาคุณยายผู้มาฟังลำเรื่อง
เอาอีกเมื่อ
ก่อนที่เผยชมหน้าชาลาโอปากา
มาเอาแนวไปบ้านมาเอาแนวขี้
โว้ย
แม่นหยัง
แม่มึงจะพาลำเสียงกัน
เอากะเพิ่นจ้างกูมาลำคือกัน ลำเสียงกันมันก็สิไปยากหยัง
แม่หยัง
พี่น้องมีสองหู หูซ้ายฟังมึง หูขวาก็ฟังกูแล้วก็แล้วตัว
แม่มึงติว่าเป็นระบบสเตอริโอ เอาเปรียบกูดิเนี่ย เอาเปรียบกูดินี่
เอาจังไหนสัน
เป่ายิงฉุบกันเลย
เป่ายิงฉุบแนวไหน
ผู้ใดแพ้ลำสุดท้าย
นี่
ผู้ใดชนะลำก่อน
เออ เอามา นั่น กูแพ้ ลำสุดท้ายติ
นี่ กูชนะติ
เออ
สละคนดวงดี
ผู้ใดลำสุดท้ายติ
เออ ผู้ใดลำสุดท้ายกู
เอาไปมึงลำก่อนสัน
เคน เคน ผู้ ถือขี้ว่านอกคณะกู
แคนอีปอบ
ผู้ฟังเอ้ย ฉันนี่จี จี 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 จี
มันถืกแล้วอีปอบมึง
ผู้ฟังเอ๋ย ฉันนี่รวยมากล้นจนคนต่างอิจฉา
โอ้ย วาสนาของฉันจังแม่นจนเอาหาย
ให้มันตายซะซ้ำ ซุมคนจนขี้บ่โกน
ขี้กูออกจากก้นมันหนักแท้แม่ผู้ใด
ฉันนี่รับบ่ได้แสนเบื่อหน่ายซุมยาจก
อีคนรวยลามกมึงอย่ามาหาเว้า
ทั้งผู้ฮ้ายทั้งเหม็นทั้งหน้าเฒ่า เศร้าเศร้าอย่าเว้าต่อ
กูสิเตะปากคนซะบ่นอ เตะปากคนซะบ่นอ อีผีบ้า อีห่ารวย
เจ้าอย่ามาห่อยๆ ข่อยมันสาวซุมคนจน
ไปมึงจะได้เจ้าประบาดเจ้าซะบ่
เอาคือนักเลงแท้
ผีกินกระหมองมึง
หมอลำหยังคือนักเลงแท้
ลำกะลำแต่ของมึงไปเนี่ยจะมาเว้านำกูจ้อย
ๆ กูลำเลียงของกูผู้ใดล่ะ
นี่กูกะลำเลียงของกูคือกัน
มึงละจะฮ้อนโต
มึงอะไร
อีปอบนี่ ลำไผลำมัน
ฮะ
ลำไผลำมัน
ลำมันจังได มึงไปขึ้นมันบ่วังเว้น
คนละเรื่องกันนะแม่
อย่ามายุ่งเกี่ยวกันสัน ลำไผลำมัน
เออ
เอาพี่น้อง สมนาตามท้องเรื่อง อีฉันเบกกี้ สีหน้านวล
อีฉันตุ๊บตับไก่ทอง
นี่มึงอย่ามาเอาน้ำกูติล่ะ
เอาคนละคณะแหม่ลำไป
อยู่คณะอญศิลป์
คณะจิบหายบรรลัยศิลป์
มื้อนี้ขอเสนอนิทานรักในท้องเรื่องหวานฉ่ำ
ตายแล้วเผา
หวานฉ่ำแม่มึงติตายแล้วเผา
เอาคณะกู
อ้าว
กูลำของกู
มึงคือบ่ให้กูลำก่อน
มึงอย่ามาลำไก่กูไหมล่ะ
โอ้ย อีผีนี่
ห่ามึง ผู้ฟังเอ๋ย ฉันนี่เป็นเศรษฐีผู้มั่งมีสีสูง
ฉันนี่เป็นคนทุกข์สุดแสนสิลำบาก
บ่เคยอึดบ่เคยอยากสิ่งใดก็เพียงพอ
หาพ่อวอพ่อวอกะบ่พอจักเทื่อ
เว้าพื้นเรื่องทรัพย์สินฉันนี่หลายกว่าหมู่
หลายปานใดก็บ่ได้เกี่ยวกับกู
เอ๊ะ เว้าว่าหันมันเสียงหมาหรือเสียงหมู
ห้วย เสียงกู โพดเนาะ
อีปอบนี่แม่งบ่รู้เรื่องให้
กูบอกว่าให้ลำไผลำอ้อย
ก็ลำคนละเรื่องนี่แหละ
ก็ลำคนละเรื่อง กูก็ลำเรื่องของกูคือกัน
โอ้ อีปอบเอ้ย
แม่นหยัง
คันลำเรื่องจังซี่มันผิดกันโลด
เฮ็ดจังไหนสัน
เอาลำซิ่งมาประชันกันเลย
ป๊าด มึงสิมาดูถูกกูติ กูแฮ่งเป็นเจ้าแม่ลำซิ่ง
โอ้ย กูแฮ่งศิษย์แม่ใหญ่
ศิษย์ไผ
พัชรีแก้วเสด็จ
นี่ กูสิไปเรียนนำไผละบาดนี่ มึงคือเรียนนำอาจารย์กูแล้ว
มึงเรียนกับไผ
พัชรีแก้วจัด
มึงกับพัชรีชัยเลิศ
เออ ได้ ได้ มึงสิมาแข่งสันประชันลำซิ่งแม่นบ่
เออ
โอ้ย ลำซิ่งมาอาจารย์บึ้มบั้มบึ้มบั้ม ลำบึ้มบั้มบึ้มบั้ม เอาบึ้มบั้มบึ้มบั้ม
ลำซิ่ง ลำซิ่ง
โอ้ย มานั่นซิ่งคักแท้ บัดนี้เนาะ เป็นหยังใหญ่
โอ้ย
ฮะ
ฟ้อนจะได้จะกูหอลกหอหลอน
ฟ้อนมาเบิ่งตามาตาเลียเนาะ
เล่นคนละเล่นนะแม่
เอาไหมสัน
อ้าว อันนี้จับกะกำปางก่อนมาเด้อ แต่แพงหักไอ้ขับน้ำจอ ได้มาพ้อหอเหินกันสร้างหนองหานบ่โลกมาจมเปิดนาที ในฐานีกระดังทีแต่มาที่ตานครเสกสมยังเนื้อ
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
แปลงไทยกะลอกบาด
เดี๋ยวก็ได้ มึงคือล่ำก่อนกู
เอ้า ก็กูได้ก่อนนี่แหม่
นี่ บ่ได้ มันเอาเปรียบกันเนาะแม่ เจ้าว่าบ่
เฮ็ดจังไหนซั่นน่ะ
เอาจังซี่
เอาจังไหน
มานับเลข ผู้ใดนับตกเลข 10 ผู้นั้นลำทีหลัง
โอ้ย บ่ได้ย่านค่ะ หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
10
นั่น มึงนับทีหลังกู
แม่นอยู่บ่อ้าย มันโกงข่อย เอาไหม กูมายืนหม่องนี้เบิ่งก่อนนะ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด แปด เก้า
10
นั่น
นี่ มึงโกงกูได้นี่
โกงอยู่ไส
กูคือจีนับตก 10 เอา เอาจังซี่
เอาจังไหน
กูนับก่อน
โอเค
หนึ่ง
สอง
สาม
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
10
นั่น กูก็ได้ลำก่อนคือเก่า
เอา กูได้ลำทีหลังติสัน
เออ นับไหมบ่ล่ะ
สามเที่ยแล้วล่ะ
เออ มึงนับก่อนเลย กูให้เกียรติ
บ่ถืกแล้วล่ะ คันซั่น เอา กูให้มึงลำก่อน
โอเค
เอาไหมฉันได้ กูลำทีหลังเด้อ
อ้าว หานี่จักกะกำปางก่อนผาแดง แต่แพงหักไอ้คำน้ำยอ ได้มาพ้อหอเหินเดินสร้างหนองหานบ่ลงมาจมเปิดนาที แต่กะนี่กะดันตีแต่มาที่ตานครเสกสมยังเนื้อ พังขี้เท้าแปลงกายกะลอก บ้านเมืองเจ้าลมมาจมเปิดและหาย น้องและอายถึงไอ้ผาแดงมีกับตะแพงโศกสันวันนี้ ได้ตามมา
เมื่อถามพังคีเคยมีอดีตการ เคยมีสัมพันธ์คู่ครองกับน้องนางอาย เกิดมาชาตินี้พังคีไม่สมดังใจ จึงมีเพศภัยทำให้บ้านเมืองลงจอม แปลงเป็นกะรอกมาหลอกให้นางให้ลง
เฮ้ย ว่าประชันก่อนลำ
เอ้า
ก่อนกูได้นี่
เอากูลำของมึงติ อุ้ย มึงคือลำม่วนแท้ใหญ่
สมานฉันท์กันแต่เหิง
ฮะ
สมานฉันท์กันแต่เหิง
เจ้าคือมาลำม่วนแท้ สอนข่อยแน่
แม่นบ่
เออ
โอ้ย กูอยากอายให้